สวัสดีค่ะ แมวศินภาแหวนวงนะคะ ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะ 3 นะคะ บวกกับไตนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำน้ำยาขนมจีนที่ผู้ป่วยมะเร็งและโรคไตนะคะ สามารถทานได้อันนี้ก็เป็นผักนะคะ ผักเคียงที่เราจะนำมาทานกับขนมจีนนั่นเองเป็นผักปลอดสารพิษที่ทางบ้านปลูกเองนะคะ มีกะหล่ำปลีมีแคล มี ผักชีลาวนะคะ ผักชีไทยนะคะ แล้วก็มีถั่วนะคะ วันนี้ เอาไปแช่น้ำอยู่นะคะ ผักต่างๆที่เราสามารถนำมารับประทานได้ที่ปลอดสารพิษนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนและอุปกรณ์ในการทำเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำวันนี้ก็จะมีกระชายนะคะ วัตถุดิบมีกระชายนะคะ มีข่า มีหอมแดงนะคะ ตะไคร้นะคะ นี่ค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ มีพริกแล้วก็กระเทียมนะคะสำหรับผู้ป่วยที่ไม่สามารถทานเผ็ดได้ก็ไม่ต้องใส่พริกก็ได้นะคะ หรือใส่แค่นิดเดียวนะคะ หั่นทุกอย่างเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำไปต้มกับน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ น้ำเดือดเราก็ใส่ วัตถุดิบที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ลงไปต้มเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับผู้ป่วยมะเร็งเราสามารถทานได้นะคะ แต่ว่าเส้นที่เราจะใช้นะคะ เดี๋ยวไปดูหลังคลิปว่าเป็นเส้นอะไรนะคะทีนี้นำทุกอย่างมาต้มรวมกันนะคะ รวมให้สุกเลยนะคะ เน้นนะคะ ผู้ป่วยที่ไม่สามารถทานเผ็ดได้ ไม่ต้องใส่พริกก็ได้นะคะ หรือว่าลดจำนวนพริกลงนั่นเองนะคะ ต้มหลังจากนั้นนะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นน้ำยาอกไก่นะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถทานปลาทูได้นะคะถ้าไม่ได้เป็นอกไก่ก็จะใช้เป็นปลานิลหรือปลา แทนก็ได้นะคะ แต่ต้องเป็นปลาที่มีเกล็ดเท่านั้นนะคะปลาทูเราไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ ต้มจนน้ำเดือดนะคะ ต้มจนทุกอย่างสุกดีนะคะ ที่มีฟองอย่างนี้เราก็สามารถ ตัก ฟองออกเพื่อที่จะทำให้น้ำเขาใสนะคะ อันนี้เรียบร้อยสุกดีแล้วเราจะตักทุกอย่างออกมาพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ อกไก่นะคะจะใช้เป็นปลาแทนก็ได้นะคะแต่ ไม่ควรใช้ปลาทูนะคะหลังจากนั้นเราก็นำไปลงเครื่องปั่นนะคะ ให้ทุกอย่างเย็นอุ่นๆก่อนก็ลงโถปั่นเลยนะคะ ปั่นทุกอย่างให้ละเอียดเติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะ ง่ายในการปั่นนั่นเองนะคะ ทีนี้อันนี้คือหน้าตาที่ น้ำยาที่ปั่นออกมาแล้วนะคะ ละเอียดดีแล้ว อันนี้เราจะใช้น้ำอันเก่านะคะ ตั้งไฟนะคะ เปิดเตาให้ร้อนแล้วก็เทเครื่องทุกอย่างที่เราปั่นนะคะ ลงไปในหม้อนะคะ ที่น้ำเดือดนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้หอมเพื่อนๆจะนำไป เครื่องที่เราปั่นเนี่ยค่ะ ไปคั่วก่อนก็ได้แล้วค่อยเติมน้ำก็ได้นะคะ อันนี้เราทำแบบเร่งรีบก็เติมลงไปในน้ำรู้สึกว่าน้ำจะเยอะไปนิดนึง อันนี้ต้องเคี่ยวนานๆเพื่อให้น้ำเขางวดนั่นเองนะคะล้างทุกอย่างแล้วก็เทลงไปนะคะทีนี้วิธีการปรุงนะคะ เราจะใช้แค่เกลือกับน้ำปลาเท่านั้นนะคะ อันนี้ เราก็ปรุงรสชาติตามใจชอบเลยนะคะ ส่วนผสมมีแค่นี้นะคะ เครื่องปรุงมีแค่เกลือกับน้ำปลานะคะ ไม่ได้ใส่น้ำตาล ไม่ได้ใส่อะไรทั้งสิ้น ใส่แค่2อย่างนี้นะคะ กระชายก็ใส่เป็นชิ้นแบบนี้ลงไปก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ชิมรสได้ตามใจชอบนะคะ ก็เติม ใบนะคะ ใบหอมลงไปนะคะ เพื่อความหอมนั่นเองนะคะ หน้าตาออกมานะคะ ก็น่ากินแบบนี้นะคะ ไม่ต้องใส่ปลาร้านะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาดูนะคะ อันนี้ผักที่เรา เตรียมไว้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่จะรับประทานผักสดนะคะ เราต้องล้างผักให้สะอาด เราต้องแน่ใจว่าสะอาดแช่น้ำยา ล้างผักเช่นเบกกิ้งโซดาหรือเกลือได้ทีนี้เส้นที่เราใช้นะคะ เราเส้นใช้กินขนมจีนไม่ได้ เราใช้เป็นเส้นหมี่นะคะ ไม่ขัดสีแทนนะคะ หรือจะเป็นเส้นหมี่ แบบธรรมดาแบบนี้กินแทนเส้นขนมจีนนั่นเอง แล้วก็กินกับผักเคียงจะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ